สันติบาลสาวตอนที่2สวัสดีครับผมมารับคุณตามที่นัดไว้เด็กผมไม่มีใครว่างเลยครับเลยต้องขับรถมาเองพูดพลางเดินเข้ามาในห้องแน่งน้อยอึดอัดใจอย่างยิ่งหล่อนไม่อยากแนะนำวันเพ็ญให้รู้จักกับเขาเลยเพราะเกรงว่าขุนโจรผู้นี้จะต้องประสบชะตากรรมจากเพื่อนของหล่อนวันเพ็ญมองดูแน่งน้อยคล้ายจะถามว่าเสือดำเป็นใครแน่งน้อยนิ่งอึ้งไปสักครู่ก็จำต้องแนะนำขุนโจรให้รู้จักเพื่อนของหล่อนคุณคงไม่รังเกียจที่จะรู้จักเพื่อนดิฉันวันเพ็ญค่ะเป็นสายลับสันติบาลเช่นเดียวกับดิฉันเดินทางมาจากกรุงเทพพร้อมกันแต่ว่าวันเพ็ญแยกไปท่าม่วงเพิ่งกลับมาเมื่อสักครู่นี้เองวันเพ็ญจ๊ะนี่คุณละพินเพื่อนของฉัน ขุนโจรกับวันเพ็ญต่างกระทำความเคารพซึ่งกันและกันวันเพ็ญโปรยยิ้มให้เขาทันที ยินดีที่ได้รู้จักกับคุณนะคะเสือดำก้มศีรษะเล็กน้อยขอบคุณครับรู้สึกเป็นเกียรติยศแก่ผมมากวันเพ็ญชี้มือไปที่เก้าอี้ว่างตัวหนึ่งนั่งสิคะคุณละพินชื่อคุณดูเหมือนจะพ้องกับชื่อจริงไอ้เสือดำที่เรากำลังสืบหารังมันใช่ไหมคะแน่งน้อยทำหน้าชอบกลส่วนเสือดำเกือบจะกั้นหัวเราะไม่ได้ยังไงก็ไม่ทราบครับแต่ได้ยินใครๆเขาเรียกกันว่าเสือดำชื่อเดียวทั้งนั้นพูดจบเขาก็นั่งลงบนเก้าอี้ว่างตัวหนึ่งวันเพ็ญเริ่มพอใจขุนโจรแล้วใบหน้าอันสวยงามของเขาทำให้สายลับสันติบาลต้องมองดูบ่อยๆ ประทานโทษคุณเป็นข้าราชการที่นี่เหรอคะไม่ได้ครับอ๋อคุณคงค้าขายกรุณาบอกดิฉันได้ไหมคะเวลานี้ไอ้ดำหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนคุณพอรู้ไหม คำว่าไอ้ดำทำให้แน่งน้อยเย็นวาบไปทั้งตัว ทำไมไปเรียกเขาว่าไอ้ดำล่ะจ๊ะวันเพ็ญวันเพ็ญค้อนเพื่อนของหล่อนก็มันเป็นโจรใจร้ายจะให้ฉันเรียกมันว่าคุณดำเหรอแล้วหล่อนก็หันมายิ้มกับขุนโจรที่นั่งทำตาปริบๆอยู่วันเพ็ญก็พูดเสียงอ่อนเสียงหวานต่อ คุณละพินอยู่ที่นี่คงทราบบ้างไอ้ดำมันอยู่ที่ไหนกรุณาบอกดิฉันหน่อยเถอะค่ะ ขุนโจรหัวเราะเสียงกล่อยๆ <laughs> ทำไมคุณจะจับไอ้ดำเหรอครับอุ๊ยตายดิฉันเอวบางร่างน้อยอย่างนี้เห็นหน้าไอ้ดำเข้าดิฉันคงเป็นลมแล้ว <laughs> ดิฉันแค่ต้องการรู้ที่อยู่แน่นอนของมันเท่านั้นแหละค่ะวันเพ็ญพูดพลางหัวเราะพลางจะได้โทรเลขไปกองสันติบาลให้ส่งหน่วยกองปราบขึ้นมาเขาซ่อนยิ้มไว้ในใบหน้าไอ้ดำอยู่เมืองกาญครับเหรอคะคุณเคยเห็นไอ้ดำหรือเปล่าคะหน้าตาเป็นยังไง แน่งน้อยกลืนน้ำลายติดๆกันหลายครั้งหายใจไม่ทั่วท้องเกรงว่าขุนโจรจะโกรธเพื่อนของหล่อนแต่เสือดำไม่ได้มีทีท่าโกรธเคืองวันเพ็ญเลยผมรู้จักไอ้ดำดีเท่าๆกับตัวผมเองเชียวละครับแล้วเขาก็ขมวดคิ้วยนยกนิ้วชี้มือขวาจี้หน้าผากหน้าตาไอ้ดำมีหนวดเครารุงรังผมหยิกสักอักขระเต็มตัวริมฝีปากแบะยื่นแหมน่ากลัวออกวันเพ็ญพูดแผ่วเบาแล้วอุปนิสัยใจคอมันล่ะครับเป็นยังไงบ้างเขาลอบยิ้มกับแน่งน้อยแล้วพูดกับวันเพ็ญต่อไป นิสัยโหดเหี้ยมทารุณมากครับชอบฆ่าคนโดยเฉพาะผู้หญิงแล้วไอ้ดำโหดร้ายที่สุดนี่ถ้ามันทราบว่าคุณเป็นสายลับสันติบาลแล้วก็มันจับเอาตัวคุณไปแน่อุยตายจับเอาไปฆ่าเหรอคะ นั่นแล้วแต่มันครับผมเรียนคุณไม่ได้ พูดจบเขาก็หันมาขยิบตากับแน่งน้อยแล้วกล่าวกับหล่อน ไปเมืองกาญหรือยังครับสายมากแล้ววันเพ็ญพูดโพ้งทันทีฉันไปด้วยคนน้อยคุณละพินเอารถเก๋งมารับเหรอละพินก็ว่าสองแถวครับไม่ใช่รถเก๋งแต่ว่าเมื่อก่อนนี้มันเป็นรถเก๋งเหมือนกันแต่มันเก่าเกินไปเพื่อนผมก็รื้อเก๋งออกเปลี่ยนสภาพเป็นรถสองแถวถ้าคุณไม่รังเกียจจะไปเยี่ยมบ้านผมก็เชิญสิครับจะได้เป็นเพื่อนคุณแน่งน้อยด้วย แน่งน้อยไม่พอใจเลยที่วันเพ็ญติดตามไปด้วยเพื่อนหญิงของหล่อนคนนี้เจ้าชู้และไวไฟที่สุดเคยแย่งคู่รักเพื่อนมาหลายต่อหลายคนแล้วแต่แน่งน้อยก็ไม่ห้ามปรามคัดค้านทั้งสามคนต่างลุกขึ้นพากันเดินออกไปจากห้องแน่งน้อยจัดแจงปิดประตูใส่กุญแจเรียบร้อย ต่อจากนั้นขุนโจรก็เดินนำหน้าพาสายลับสาวของสันติบาลออกจากโรงแรมข้ามฟากถนนตรงไปที่รถยนต์สองแถวเก่าคร่ำคร่าคันหนึ่งซึ่งเป็นรถของบุญมากให้เสือดำยืมมาก่อนจะขึ้นไปนั่งบนรถวันเพ็ญบอกกับเสือดำว่าหล่อนอยากได้บุหรี่สักหนึ่งกระป๋องแล้วหล่อนก็รีบเดินข้ามฟากไปร้านขายบุหรี่แห่งหนึ่งเสือดำมองดูวันเพ็ญยังขบขัน เพื่อนคุณทำไมไม่น่ารักเหมือนคุณครับเขาเกี้ยวแน่งน้อยเอาดื้อๆแน่งน้อยยิ้มสดชื่นทันทีหล่อนสบายใจแล้ว คุณไม่ชอบเหรอคะครับแต่ก็ไม่เกลียดแกพูดจนใส่คะแนนไม่ทันมิหนำซ้ำยังเรียกผมไอ้ดำตั้งหลายคำ แน่งน้อยไม่กล้าหัวเราะดิฉันขอโทษแทนวันเพ็ญด้วยค่ะเราเป็นเพื่อนกันก็จริงแต่ดิฉันเพิ่งรู้จักกับเขาเมื่อเข้ามาสมัครเป็นสายลับนี่แหละนี่หากวันเพ็ญรู้ว่าคุณเป็นใครแล้วก็ตกใจตายแน่คุณจะบอกแกนะครับไปถึงบ้านผมก่อนผมจะแสดงตัวให้แกรู้ผมจะล้อแกเล่นให้สนุกทีเดียวเวลาแกพูดกับผมทำไมแกต้องยกมือยกไม้ออกท่าออกทางด้วยแน่งน้อยอมยิ้มก็แกเลียนแบบนางเอกหนังยังไงล่ะคะพูดไปด้วยมีท่าสวยๆไปด้วยแต่ผมไม่ชอบครับผมชอบผู้หญิงพูดจาเรียบๆอย่างคุณเป็นต้น วันเพ็ญวิ่งกระโจมกระเตียมข้ามถนนตรงมาที่รถทำให้การสนทนาระหว่างขุนโจรกับแน่งน้อยต้องยุติลงทั้งสามขึ้นไปนั่งตอนหน้ารถครั้นแล้วเสือดำก็สตาร์ทเครื่องเข้าเกียร์นำรถแล่นออกไปจากที่นั่นมุ่งตรงไปยังจังหวัดกาญจนบุรี 10:30 น.เชฟโรเลตสองแถวเก่าคำคลาแล่นมาถึงจุดหมายปลายทางเป็นครั้งแรกที่สองสาวได้มาเห็นจังหวัดกาญจนบุรีมันเป็นจังหวัดเล็กที่สงบเงียบแวดล้อมด้วยธรรมชาติอันสวยสดงดงามรถคันนี้แล่นผ่านตัวจังหวัดมาเมื่อสักครู่และขณะนี้มันกำลังหยุดอยู่ริมถนนซอยแห่งหนึ่งซึ่งเป็นทางเดินระหว่างสวนผักของชาวจีน ตอกนี้แหละครับบ้านผมคุณโจรพูดกับสายลับสาวทั้งสองคนขณะที่เขาพาหล่อนลงจากรถวันเพ็ญทำตาหวานกับเขา ทำไมมาอยู่ห่างผู้ห่างคนอย่างนี้เปลี่ยวออกจะตายมีแต่ไร่ผักด้านหลังนั้นก็ป่าทึบครับคุณจะไปเที่ยวเมืองพม่าก็ได้ถ้าคุณสามารถบุกป่าฝ่าดงนั้นไปวันเพ็ญหัวเราะเดินเคียงคู่เสือดำไปตามถนนดินส่วนแน่งน้อยเดินตามหลัง มาอยู่เปลี่ยวๆอย่างนี้ไม่กลัวโจรผู้ร้ายเหรอคะผมเป็นโจรอยู่แล้วต้องกลัวโจรที่ไหนอีกล่ะครับ <laughs> คุณละพินนี่ช่างพูดช่างคุยและใจดีมากวันเพ็ญหัวเราะรั่นคุณนึกว่ากลัวไอ้ดำบ้างไหมคะไม่เคยกลัวเลยครับคุณล่ะครับกลัวไอ้ดำไหมกลัวสิคะหล่อนรับสารภาพเขาว่าไอ้ดำเคยฉุดผู้หญิงไปข่มเหงคุณโจรสะดุ้งเล็กน้อยผมรับรองไม่เป็นความจริงเลยคุณไอ้ดำเป็นโจรที่มีศีลธรรมยิ่งยกย่องให้เกียรติเพศตรงกันข้ามมันเคยช่วยเมียปลัดอำเภอที่ถูกพวกโจรฉุดคล้าเอาไปเคยช่วยผู้หญิงหลายคนให้รอดพ้นจากความทารุณพวกโจรคณะอื่นโน่นครับบ้านผมเรือนชั้นเดียวขวามือนั่น การสนทนาสิ้นสุดลงทันที เสือดำพาสองสาวตรงมาที่เรือนของเขาวันเพ็ญกับแน่งน้อยได้ยินเสียงบริวารขุนโจรส่งเสียงเอะอะเฮฮากันอย่างสนุกสนานอยู่กันหลายคนเหรอคะคุณละพินวันเพ็ญถามยิ้มยิ้มครับ7 คนด้วยกันเด็กผมทั้งนั้นถ้าคุณได้เห็นหน้าตาเจ้าพวกนี้ไม่ต้องกลัวนะครับบางคนมันสยะสักหน่อยคุณคงไม่ชอบหน้าคนของผมบ้าง วันเพ็ญหันมามองดูแน่งน้อยต่อจากนั้นขุนโจรก็พาแขกสาวทั้งสองขึ้นบนเรือนพักของเขาประตูนอกชานถูกผลักออกวงไพ่ป๊อกกำลังเล่นกันอย่างถึงพริกถึงขิงเฮ้ยเสือดำส่งเสียงลั่นเลิกกันทีเว้ยเจ้านายมาแล้วเตรียมจัดหาเครื่องดื่มบุหรี่มาต้อนรับคุณทั้งสองหน่อยนี่แหละสายลับสาวสันติบาลที่ถูกส่งมาสืบหาที่อยู่พวกเราแล้วเขาก็หันมาทางหญิงสาวทั้งสอง ผมเสียใจที่เราไม่มีโต๊ะเก้าอี้รับรองคุณเชิญนั่งบนเสื่อนั่นครับวันเพ็ญหน้าซีดเผือดใจเต้นระทึกหล่อนมองดูหน้าขุนโจรยังตื่นเต้นแปลกใจคุณละพินดิฉันไม่เข้าใจเลยคุณเป็นใครกันแน่คะ <laughs> ขุนโจรหัวเราะลั่นพยักหน้ากับเจ้ามือไพ่ป๊อกไอ้หวดเอ็งช่วยบอกคุณวันเพ็ญหน่อยเถอะว่าข้าเป็นใคร เจ้าหวดผู้มีนิสัยทะลึ่งตึงตังยิ้มให้วันเพ็ญแล้วพูดเสียงหนักๆนี่แหละครับเสือดำและคุณละพินนายที่รักของพวกเราคุณเข้ามาอยู่ในถ้ำเสือแล้วเห็นไหมครับสเตนทอมสันคาบายวางอยู่บนหิ้งโน่นเกลื่อนกลาด วันเพ็ญตกตะลึงแทบสิ้นสติหันควับมาทางเพื่อนของหล่อนแน่งน้อย <laughs> แน่งน้อยหัวเราะกลัวมากเชียวเหรอเจ้าวันเพ็ญเธอเรียกเขาว่าไอ้ตั้งหลายคำน่ากลัวเขาคงยิงเธอทิ้งแน่วันเพ็ญค่อยๆหันหน้ามาทางขุนโจรแล้วหล่อนก็ต้องร้องวีดเมื่อแลเห็นรีวอลเวอร์ในมือเสือดำทั้งสองกระบอกจ้องมาที่ร่างหล่อนขุนโจรแกล้งปั้นหน้าเคร่งขรึมพวกบริวารเขาแทบจะกั้นหัวเราะไม่ได้ คุณวันเพ็ญในฐานะที่คุณเป็นสายลับตำรวจผมต้องถือว่าคุณเป็นศัตรูสำคัญของเราผมพยายามหลอกล่อเอาคุณมาถึงรังผมแล้วคุณวันเพ็ญผมเสียใจมากที่จะเรียนให้คุณทราบว่าผมจะต้องยิงคุณกับคุณแน่งน้อยทิ้งเสียแน่งน้อยใจหายวาบคิดว่าเขาพูดจริง คุณละพินหล่อนพูดเสียงสั่นเครือนี่คุณหลอกดิฉันมาฆ่าเหรอคะไหนคุณบอกคุณเป็นมิตรที่ดีของดิฉันเสือดำขมวดคิ้วยนโธ่คุณแน่งน้อยแล้วเขาก็เก็บปืนพกใส่กระเป๋ากางเกงผมกระเซ้าคุณวันเพ็ญเล่นสนุกสนุกคุณเกิดกลัวตายขึ้นมาเสียพิธีกันสิ สองสาวมีใบหน้าชุ่มชื่นขึ้นทันทีวันเพ็ญกระพุ่มมือไหว้เขาอย่างนอบน้อม ดิฉันขอประทานโทษเถอะค่ะตื่นเต้นและกลัวคุณเหลือที่จะกล่าวแล้วไม่นึกไม่ฝันเลยว่าคุณคือเสือดำรูปร่างคุณน่าจะเป็นนายตำรวจมากกว่าโอ้ยนี่ดิฉันฝันไปหรือยังไรกันโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยใจคุณรู้จักแน่งน้อยตั้งแต่เมื่อไหร่คะคุณละพิน <laughs> ผมรู้จักกับคุณแน่งน้อยเมื่อคืนนี้เองครับพอทราบข่าวจากพรรคพวกผมว่าสันติบาลส่งสายลับหญิงมาบ้านโป่งเพื่อสืบหารังของผมผมก็รีบไปบ้านโป่งทันทีแล้วก็ขึ้นไปหาคุณแน่งน้อยในห้องพักแสดงตัวให้ทราบว่าผมเป็นใครจากนั้นคุณแน่งน้อยก็เซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรกับผมเชิญนั่งเถอะครับไปคุยกันบนยกพื้นนั่นดีกว่า ความสุภาพของเสือดำทำให้วันเพ็ญหายกลัวเขาแล้วหล่อนไม่อยากจะเชื่อเลยว่าชายหนุ่มรูปหล่อคนนี้คือขุนโจรผู้มีนามกระเดื่องไปทั่วประเทศ เสือดำพาสายลับสาวสันติบาลทั้งสองคนมานั่งบนเสื่อจันทบูรผืนใหญ่บริวารเขาคนหนึ่งจัดน้ำเย็นและบุหรี่มาให้ขุนโจรปฏิสันถานกับแขกสาวทั้งสองเป็นอย่างดีวันเพ็ญซักไซ้ความเป็นอยู่ของเขาตลอดเวลาแต่เสือดำไม่ใคร่สนใจเท่าไหร่นักเขาสนใจแน่งน้อยมากกว่ากระทั่งวันเพ็ญรู้สึกอิจฉาเพื่อนของหล่อน ตอนหนึ่งแห่งการสนทนาเสือดำกล่าวกับสายลับทั้งสอง คุณได้ทราบตำแหน่งที่อยู่ผมแล้วคุณจะจัดการกับผมอย่างไรต่อไปครับโทรเลขไปกองสันติบาลหรือว่าวันเพ็ญยิ้มอย่างยียวนดิฉันฆ่าคุณไม่ได้หรอกค่ะคุณละพินรูปหล่อออกอย่างนี้แล้วก็ใจดีด้วย <coughs> มีเสียงใครคนหนึ่งในวงไพ่ป๊อกกระแอมขึ้นคุณโจรยิ้มกลิ่มคุณแน่งน้อยบอกผมว่าแกจะลาออกจากตำแหน่งสายลับสันติบาลมาสมัครเป็นลูกน้องผม วันเพ็ญหันมาจับมือแน่งน้อยจริงเหรอจ๊ะน้อยแน่งน้อยหัวเราะเบาๆจ้าเป็นความจริงฉันตัดสินใจเด็ดขาดแล้วฉันจะส่งโทรเลขไปที่กองขอลาออกจากตำแหน่งจากนั้นจะท่องเที่ยวไปตามยถากรรมฉันฆ่าคุณละพินไม่ได้หรอกเธอคุณแน่งน้อยคุณโจรพูดเสริมขึ้นคุณไม่มีห่วงอะไรหรอครับคราวนี้หล่อนยิ้มเศร้าๆค่ะดิฉันตัวคนเดียวชีวิตดิฉันไม่มีจุดหมายอะไรวันเพ็ญก็พูดเสริมบ้าง ดิฉันก็เช่นเดียวกับน้อยละค่ะคุณละพิน เขามองดูแน่งน้อยอย่างเศร้าใจเขารู้ดีว่าความสดชื่นรื่นเริงของแน่งน้อยเป็นกิริยาที่ฝืนทำมากกว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากความจริงใจของหล่อนนั้นแต่อย่างไรเสียแน่งน้อยคงมีอดีตการอันแสนขมขื่นเป็นแน่แต่ขุนโจรยังไม่กล้าถามอะไรแล้วขุนโจรก็เปลี่ยนสายตามาที่วันเพ็ญ คุณได้ทราบที่อยู่ผมแล้วแต่คุณคงไม่ก่อความเดือดเนื้อร้อนใจให้ผมใช่ไหมครับค่ะดิฉันรับรองดิฉันจะไม่เป็นภัยแก่คุณเลยดิฉันจะท่องเที่ยวอยู่ในกาญจนบุรีนี้ 3-4 วันแล้วจะกลับกรุงเทพขอลาจากตำแหน่งเหมือนกันท่องเที่ยวหาความสุขสำราญต่อไป เสือดำถอนหายใจยาวผมเป็นห่วงอนาคตคุณทั้งสองมากหากคุณเป็นผู้ชายผมจะขอให้คุณทั้งสองอยู่ร่วมกับผมแต่นี่คุณเป็นผู้หญิงผมก็จนใจมีอะไรให้ผมช่วยเหลือคุณบ้างไหมครับ แน่งน้อยมองดูเขาด้วยแววตาเศร้าๆขอบคุณค่ะดิฉันยังสามารถช่วยตัวดิฉันได้ต่อไป การสนทนายุติไปชั่วขณะวันเพ็ญซักไซเรื่องราวส่วนตัวของเสือดำต่อสายลับสาวสันติบาลเป็นกันเองกับขุนโจรอย่างรวดเร็ววันเพ็ญบอกว่าทางการตำรวจกำลังเพ่งเล็งเสือดำยิ่งกว่าเสืออื่นในราวชั่วโมงเศษสองสาวก็ลากลับเสือดำใช้ให้เจ้าเชยขับรถพาวันเพ็ญกับแน่งน้อยไปส่งบ้านโป่งทั้งสองสาวต่างมีความรู้สึกพอใจขุนโจรอย่างยิ่งเขาตามออกมาส่งหล่อนที่รถ สายวันรุ่งขึ้นแน่งน้อยนั่งรถประจำทางจากบ้านโป่งมากาญจนบุรีครั้งหนึ่งพร้อมด้วยกระเป๋าเสื้อผ้าของหล่อนแน่งน้อยมุ่งตรงมาหาเสือดำที่บ้านพักของเขา มันเป็นเวลา 9 นาฬิกาเศษเสือดำนั่งพักผ่อนอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ใต้ร่มเงามะม่วงข้างเรือนเขากำลังนึกถึงดวงหน้าหวานชื่นของแน่งน้อยแล้วเขาก็แลเห็นแน่งน้อยเดินตรงเข้ามาในมือหล่อนถือกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ คุณโจรผุดลุกขึ้นยืนคุณแน่งน้อย แล้วเขาก็เดินเข้าไปหาหล่อนหล่อนยิ้มให้เขาแล้วพูดเสียงเครือ ดิฉันมาลาคุณค่ะคุณละพินคุณจะกลับกรุงเทพเปล่าค่ะแล้วคุณจะไปไหนไปทุกหนทุกแห่งโดยไม่มีจุดหมายค่ะดิฉันไม่มีงานทำไม่มีรายได้ญาติพี่น้องไม่มีดิฉันต้องผจญโลกตามลำพังตั้งใจว่าบ่ายวันนี้จะขึ้นไปเมืองเพชรพรุ่งนี้เช้าจะมุ่งตรงไปชุมพร เขาแย่งกระเป๋าในมือหล่อนมาถือไว้ยกมือจับแขนแน่งน้อยพามานั่งบนแคร่ไม้ไผ่ใต้ต้นมะม่วงคุณแน่งน้อยผมเป็นห่วงคุณมากทีเดียวคุณเป็นผู้หญิงสาวซัดเซพเนจรตามยถากรรมอาจทำให้คุณได้รับภัยอันตรายได้ง่ายที่สุดคุณอยู่กับผมนะครับคุณแน่งน้อยผมจะอุปการะคุณเอง หล่อนค่อยๆเงยหน้ามองดูเขาน้ำตาหล่อนคอหน่วยแล้วหล่อนก็ยกมือไหว้ ขอบคุณค่ะคุณละพินอย่าให้ดิฉันรบกวนคุณเลยดิฉันจะไปตามทางของดิฉัน คุณโจรยกมือจับแขนหล่อนผมเป็นห่วงคุณมากคุณแน่งน้อยอยู่กับผมเถอะครับจนกว่าคุณจะมีช่องทางหรือมีจุดหมายอะไรสักอย่างอย่าปฏิเสธเลยนะครับพวกผมทุกคนไม่เป็นภัยกับคุณเลยตอบผมคุณจะอยู่กับผม แน่งน้อยกราบลงบนตักเขาดิฉันเหมือนคนประสบภัยจากเรืออับปางว่ายน้ำอยู่กลางทะเลลึกมองไปทางไหนเห็นแต่น้ำกับขอบฟ้าดิฉันไม่สามารถจะกล่าวคำขอบคุณคุณละพินอย่างไรจึงจะสาสมกับที่คุณกรุณาต่อดิฉันดิฉันจะอาศัยอยู่ในร่มบุญบารมีของคุณนับแต่บัดนี้เสือดำยิ้มให้หล่อนผมสบายใจแล้วจะได้ไม่ต้องห่วงคุณผมจะยกย่องให้เกียรติคุณเท่ากับว่าคุณเป็นน้องสาวผมคนหนึ่งขอบคุณค่ะดิฉันจะทำหน้าที่ปรนนิบัติรับใช้คุณจนสุดความสามารถ พูดจบแนงน้อยก็สะดุ้งสุดตัวเมื่อแลเห็นวันเพ็ญปรากฏตัวขึ้นอุ๊ยตายวันเพ็ญมาโน่น คุณโจรมองตามสายตาหล่อนช่างแกเป็นไรครับใบหน้าแน่งน้อยซีดเผือดสายตาจ้องเขม็งมองดูวันเพ็ญที่กำลังเดินดุ่มๆตรงเข้ามาดิฉันปลดวันเพ็ญว่าดิฉันจะไปกรุงเทพเขียนจดหมายฝากบ่อยโรงแรมไว้ตอนที่แกไปเดินเล่นที่ตลาดเกลียดจริงเชียวตามมาทำไมก็ไม่รู้ เสือดำกับแน่งน้อยยุติการสนทนาเพียงเท่านี้เมื่อวันเพ็ญเดินตรงเข้ามาด้วยใบหน้าบอกบุญไม่รับหล่อนยกมือไหว้ขุนโจรแล้วหยุดยืนยกมือเท้าสะเอวมองดูแน่งน้อยด้วยความหึงหวง ไหนบอกกับฉันจะไปกรุงเทพโถที่แท้ก็แอบมาหาคุณละพินนึกอะไรไม่ผิด แน่งน้อยก็ชักฉิวที่ถูกต่อว่าฉันเปลี่ยนความคิดจะกลับกรุงเทพแล้ววันเพ็ญคุณละพินชวนให้ฉันอยู่ที่นี่กับเขาเป็นความจริงเหรอคะครับถูกแล้วผมเป็นห่วงและสงสารคุณแน่งน้อยเลยชวนให้คุณแน่งน้อยอยู่กับผม วันเพ็ญเม้มปากแน่นนิ่งอึ้งไปสักครู่นึกว่าเสือดำจะชวนหล่อนให้อยู่กับเขาด้วยแต่ขุนโจรไม่ปริปาก แน่งน้อยมีโชคดีกว่าฉันหล่อนพูดยิ้มยิ้มเธอมาสืบหาเสือดำแล้วเธอก็ได้เสือดำเป็นผู้อุปการะฉันขอแสดงความยินดีด้วยฉันก็จะเผชิญชีวิตของฉันต่อไปฉันกลับแล้วนะน้อยจะเป็นการทำลายความสุขของเธอกับคุณละพินเปล่าๆลาละค่ะคุณละพิน คุณวันเพ็ญคุณโจรร้องขึ้นขึ้นไปคุยบนเรือนก่อนสิครับจะรีบกลับไปไหน <laughs> หล่อนฝืนหัวเราะอย่าสนใจดิฉันเลยค่ะลาก่อนคุณละพินเราคงไม่มีหวังได้พบกันอีกแล้ว พูดจบวันเพ็ญก็หมุนตัวกลับเดินไปจากบริเวณบ้านพักเสือดำทันทีความอิจฉาริษยาเพื่อนความหึงหวงทำให้วันเพ็ญตัดสินใจเด็ดขาดหล่อนจะไปกองตำรวจภูธรเดี๋ยวนี้เพื่อนำเจ้าหน้าที่ตำรวจมาล้อมจับขุนโจร